ทองคำเนี่ยน่าจะเข้าสู่กรอบที่เขาเรียกว่าเป็นแบบ sideway แล้วก็ตอนนี้มันเริ่มเห็นชัดขึ้นนะครับว่าตัวราคาทองคำน่าจะเป็นการแกว่งตัวในกรอบสามเหลี่ยมนะครับอันนี้ผมตีสามเหลี่ยมมารอไว้ให้แล้วนะครับแนวต้านหลักถัดไปของตัวราคาทองคำน่าจะอยู่แถวๆโซน
อืม
สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับอันนี้อิงจากตัวทองคำราคา spot เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น ภาพของการเล่นเก็งกำไรในวันนี้เนี่ยก็อาจจะเล่นเก็งกำไรกับโมเมนตัมของการขึ้นมาเมื่อวานไปก่อนได้นะครับก็คือ
อืม
ไม่ได้อยากแนะนำให้ไล่ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวชวนมาดูในชาร์ตที่เล็กลงดีกว่านะครับก็อย่างชาร์ตหกสิบนาทีนะครับไม่ได้อยากให้ไม่ไม่ได้อยากแนะนำให้ไล่ราคาสักเท่าไหร่นะครับอยากให้รอย่อลงมาแถวๆสักโซน สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ที่เขาเบรกไปเมื่อวานก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเล่น
ค่ะ
trading long ขึ้นไปนะครับมีจุด take profit เนี่ยมองไว้ถ้าเกิดเล่นตรงนี้นะครับก็มองไว้ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่วนด้านล่างนะครับไม่ควรหลุด บริเวณ สี่พันหนึ่งร้อย กลับลงมานะครับระยะสั้นทองคำมีปัจจัยหนุนปัจจัยหนุนนะครับเป็นในเรื่องของตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับก็ ตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยต้องบอกว่าพลิกผันค่อนข้างเร็วนะครับผมให้ดู Fed Watch ทู สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าโอกาสที่ตลาดให้เรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยต่ำมากนะครับลงไปต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก
อือฮึ
เผลอแป๊บเดียวหลังจากที่คณะกรรมการเฟดสองท่านออกมาพูดนะครับตอนนี้กลับมาที่โซน
ฮัลโหล อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่น่าจะกดดันให้ตัว Dollar Index มันอ่อนนะครับแล้วก็ ทองคำเองอย่างหนึ่งเลยก็คือเป็น non yielding asset ก็คือเขาเนี่ยไม่ได้ให้ผลตอบแทนเป็นในรูปแบบของตัวดอกเบี้ยนะครับพอ
อืม
ภาพแบบนี้มันทำให้ตัว ยู เอส bond yield มันปรับตัวลงด้วยนะครับมันก็เลยเป็นหนุนกับทองคำในในในสองสองมุมมองเลยนะครับตอนนี้